เมื่อคอซองออกมาไล่ไดโนเสาร์ บนเวทีลานย่าโมโคราช เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ แสบแซบเวอร์มันพะยะค่ะ เด็กๆก็เสียภาษีนะคะ vat ไงล่ะคะ ถ้ายังโง่ไม่ต้องดิ้นดิ้นดิ้นนะคะ หนูก็เสีย vat ค่ะ เอาภาษีของหนูไปซื้อแต่อาวุธ ทำไมไม่เอามาแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานให้ดีกว่านี้ เช้าเช้ารถมันติดเซ็งจัง ที่ต้องออกมาเพราะบ้านเมืองมันแย่ไม่มีอนาคต จนหนูหนูเด็กมัธยมต้นทนไม่ไหว ต้องออกมาไงล่ะคะ วันนี้ต้องบอกจริงๆว่าทั้งแซ่บทั้งมัน เมื่อเด็กๆมัธยมต้นพากันออกมา วันนี้ที่ จังหวัดนครราชสีมา ลานย่าโม เด็กๆพากันออกมา เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ ข่าวสยามออนไลน์ได้โพสต์เรื่องนี้ว่า โคราชจะไม่ทนนักเรียนประชาชนชุมนุมเต็มลานย่าโม ทวงคืนประชาธิปไตย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ลานอเนกประสงค์ข้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโม แนวร่วมนิสิตนักเรียนนักศึกษาและประชาชนปลดแอก จัดกิจกรรมโคราชจะไม่ทนครั้งที่สอง ต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทวงคืนประชาธิปไตย ทั้งนี้ ทางสภ.เมืองโคราชสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบพร้อมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ตรวจความเรียบร้อย ในงานได้มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งชายและหญิงยืนคัดกรองบุคคลทั้งตรวจค้นอาวุธวัดอุณหภูมิร่างกายรวมทั้งให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกคน ภายในส่วนพื้นที่จัดกิจกรรมเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบได้เดินตรวจสอบผู้ถือป้ายข้อความเพื่อป้องปรามการกระทำที่หมิ่นเหม่ ต่อกฎหมาย ทั้งนี้แนวร่วมหลากหลายสถานะส่วนใหญ่เป็นนักเรียนหญิงหลายร้อยคน ทยอยเข้ามาร่วมกิจกรรมจนเต็มลานพื้นที่ย่าโมมีการส่งเสียงประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปเป็นระยะระยะ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ สร้างความฮึกเหิม การปราศัยได้ยื่นข้อเรียกร้องห้าข้อคือ หนึ่ง หยุดการใช้สถาบันเพื่อโจมตีนักเรียนนิสิตนักศึกษา สอง แก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ยุบสภา สี่ หยุดคุกคามประชาชน ห้า สนับสนุนข้อเรียกร้องของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมสิบข้อ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ แต่ที่แซ่บมันเวอร์คือบนเวที ของ คอซองออกมาไล่ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่าแซ่บมันเวอร์กันขนาดไหนยังไงไปฟังกันครับประมาณสิบนาที
ตาม คือแจ้งมาที่โคราชโนเผด็จการเลยนะคะเราจะประจานให้รู้ว่าโรงเรียนไหนยังมีไดโนเสาร์โรงเรียนไหนยังมีคนที่มีความคิดล้าหลังอย่างนี้อยู่
หรือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคือแบบเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เขาเอาหลายๆอย่างมากดดันเราหรืออะไรแบบเนี้ยก็ ก็ทำเหมือนที่เคยทำอัดเสียงต่างๆเอาไว้เป็นหลักฐานคือเราต้องเก็บหลักฐานไงเพื่อที่เราจะประจานคนพวกนี้
เราต้องประจานให้โลกรู้ว่าโลกนี้ยังมีไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์อยู่ค่ะทุกคน
คุณเปเปอร์คือ ที่จริงอะไดโนเสาร์อะมันถ้ากลายเป็นฟอสซิลเนี่ยมันควรจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในสถานศึกษางงปะ
อุ๊ย อุ๊ย
งงไหม เฮ้ย
ทำไมกันทำไมกัน อ่ะ มาหนูอยากพูดอันนี้ขอส่งสารไปถึงคุณครูทุกๆคนเลยนะคะที่
ซึ่งก็อาจจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่ คือส่งสารไปถึงคุณครูทุกๆคนนะคะถ้าใครที่ เห็นเห็นด้วยกับ สิ่งที่เราออกมาเรียกร้องในวันนี้แล้ว แบบว่าไม่กล้าออกมาแสดงตัวหนูอยากให้ทุกคนออกมาแสดงตัวเลยเพราะคือหนูอ่ะไปเปิดจรรยาบรรณครูเปิดจรรยาบรรณข้าราชการทุกบทมาแล้วคือครูทุกคนบอกว่าตัวเองอ่ะต้องเป็นกลางทางการเมืองข้าราชการต้องเป็นกลางทางการเมืองแต่การที่หนูไปศึกษามาหนูไม่เห็นข้อไหนเลยที่บอกว่าข้าราชการต้องเป็นกลางทางการเมือง
แล้วในการเป็นกลางเนี่ยซึ่งการเป็นกลางของในสิ่งที่คุณครูหรือหลายๆท่านเนี่ยเขาบอกก็คือเขาไม่ออกมาเคลื่อนไหวเขาไม่ออกมาตอบโต้อย่างเงี้ยไม่เรียกเป็นกลางเขาเรียกเพิกเฉย
แล้ว ทุกท่านทราบไหมว่าการเพิกเฉยเนี่ยก็คือการสนับสนุนการเพิกเฉยก็คือถ้าสมมติเราเห็นคนตายอยู่ข้างหน้าเราไม่ช่วยเขานั่นเท่ากับเขาตายเราก็เท่ากับสนับสนุนอาชญากรไปในตัวด้วยนะคะทุกท่าน ต่อไปหนูอ่ะเนี่ยหนูยังอยากส่งสารถึงคุณครูทุกคนอยู่นะคะคุณครูต้อง อ่าคือถ้าการเมืองดีเนี่ยคุณครูจะได้ไม่ต้องมาทำงานเอกสารหรือมาตามจับนักเรียนไปม็อบอะไรที่มันไร้สาระเนี่ยคุณครูจะไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้ คือ ถ้าสมมุติการเมืองดีคุณครูจะได้สอนนักเรียนเท่านั้นสอนให้ดีอ่ะก็ยากแล้วแล้วจะมาตามจับเด็กที่มาม็อบทำไมไม่เข้าใจ
คือจากที่เคยเจอมาเลยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลย ครูใช้เวลาทั้งหมดในการก็ไม่ทั้งหมดนะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยการทำเอกสารที่จำเป็นต้องส่งให้ทางโรงเรียนหรือทางองค์กรของเขาที่แบบเขาสั่งมาอย่างเงี้ย คือได้ยินคำนี้บ่อยมากอะคือแบบเขาสั่งมาต้องทำแบบเนี้ย
เขา เขาสั่งมาต้องทำนี่ไม่อาจจะไม่ใช่แค่คุณครูนะคะ อาจจะเป็นถึงคนแถวๆนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ว่าไป
หลายๆคนแถวๆนี้นะคะ เขาสั่งมานายสั่งมานะคะ ขัดไม่ได้ หนูนะคะ อยากให้ ทุกคนนะคะข้าราชการพี่ๆตำรวจหรือใครก็ตามนะคะ ที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับเรานะคะ ออกมาเลยค่ะ คุณออกมาเลย คุณถอดเครื่องแบบก็ได้ คุณชูสามนิ้วตอนนี้เลย ใครมีอุดมการณ์เดียวกันกับเรา
ชูสามนิ้วหน่อยค่ะ
พี่ๆตำรวจมีไหม ไม่
<laughs> เอ่อจะไปเร่งรัดอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ได้เพราะว่านายเขาสั่งมาแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะหนูอ่ะอยากบอกทุกท่านว่าถ้าการเมืองดีเนี่ยเงินเดือนคุณพี่ทุกคนจะขึ้นข้าราชการคือจะได้ใช้ชีวิตกับลูกเมียคุณพี่ไม่ต้องมาทำงานตามที่นายสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยมันไร้สาระ
คือแทนที่จะเอาเวลามาแบบจับพวกเราเนี่ยพวกเราเป็นเยาวชนเอาเวลามาจับพวกเราไปจับไพ่ค่ะ ไพ่แพ้เต็มไปทั้งเมืองเลยตอนนี้แต่ก็ไม่มีใครจับเพราะเขาเอาเวลาทั้งหมดมา ดูพวกเรา
นอกจากไพ่
เพื่อ เพื่ออะไรเพื่อ
นอกจากไพ่อีกอย่างหนึ่งก็คือยาเสพติดยาเสพติดระบาดเยอะมากยุคคอสอชอเข้ามามีแต่ยาเสพติดแต่ทำไมพี่ตำรวจไม่ตามจับยาเสพติดพี่ตำรวจมาตามเราทำไม แต่ก็โอเคโอเคเข้าใจไม่เป็นไรนายสั่งมานะคะ
ก็เข้าใจก็เข้าใจได้ได้ค่ะมาเข้าใจ
โอเคต่อไปเรา ขอถามทุกคนในที่นี้หน่อยว่ามีใครที่เคยประสบปัญหาแบบว่า เกี่ยวกับขนส่งสาธารณะแบบมีใครเคยรอรถเมล์จนร้องไห้บ้างไหมมีใครเคยรู้สึกว่าแบบแย่ ก็คือเกือบทุกคนทุกท่านเลย
แล้วมีใครที่แบบขึ้นรถเมล์ไปโหนราวสักพักรถเมล์เหยียบแบบ ปุ๊บ หัวอยู่อย่างนี้ มีไหมมันต้องมีแหละจริงๆ
คือหนูอะอยากพูดประเด็นหนึ่งคือประเด็นขนส่งสาธารณะ หนูรู้สึกว่าในความรู้สึกของหนูหนูรู้สึกว่ารถสองแถวเนี่ยมันไม่แบบว่า ปลอดภัยสำหรับพวกเราที่ขึ้น รถสองแถวเลยคือไม่ใช่แค่พวกเราที่ขึ้นรถสองแถวขนาดเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยยังขึ้นลำบากแล้วแต่ว่าถ้าสมมติคนพิการคนที่เขาต้องใช้วีลแชร์ในการ ใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ
ใช่
เขาจะใช้อะไรใน การ ไปนู่นไปนี่เพราะว่าแบบเราอ่ะมีแค่สองแถวคือหนูรู้สึกว่าทำไมเราถึงมีสองแถว
เอ๊ะ ไม่ เอาใหม่ รี โอเค
เออคือหนูรู้สึกว่าสองแถวมันไม่ปลอดภัยกับเรา และไม่ปลอดภัยกับผู้พิการ ไม่ปลอดภัยกับทุกๆคน คือการมีสองแถวมีอยู่มีได้ แต่ในขณะเดียวกันขนส่งสาธารณะอย่างอื่น ก็ควรจะมีประสิทธิภาพด้วย ใช่ไหมคะทุกคน
เดี๋ยวคือถ้าเกิดพูดถึงสองแถวอาจจะไกลไปนิดนึง
ทุก
เพราะว่าผู้สูงอายุหรือแบบหลาย ๆ ท่านอย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้ ช่องทางอื่นในการเดินทาง เราพูดถึงฟุตบาท
อ่ะ อ่ะฟุตบาท
ถนน
พูดถึงฟุตบาท พูดถึงฟุตบาทหนูมีเรื่องจะเล่าอย่างหนึ่ง คือหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นบอร์ดเกมมาก หนูติดบอร์ดเกมที่เทอร์มินอลอาทิตย์ที่แล้ว หนู ติดบอร์ดเกมจนหนูแบบไม่อยากรอรถสองแถวไม่อยากรอรถอะไรหนูก็เลยเดินจากโรงเรียนหนู
บ้า หนูจะเล่าว่าหนูเดินจากสุร
ไม่พูดดีกว่า
<laughs>
หนูก็เลยเดินจากโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนนั้น
เล่นหนึ่งใช่ แล้วก็หนูทำไม
ไปที่
ไปที่
เทอร์มินอล
ห้างแห่งหนึ่ง
อ่ะโอ้ย ไปที่ห้างแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากระบบ
<laughs>
ทหารแย่ๆกับจากแบบว่า
ว่าไปว่าไปว่าไป
โอเค
ว่าไป
ระหว่างทางที่เดินอ่ะหนูขอพูดเลยว่าหนูเห็นทั้งความล้มเหลวของการบริหารภาษีของรัฐหนูเห็นความเหลื่อมล้ำหนูเดินไปแค่เนี้ยหนูมองเห็นอะไรตั้งมากมายไม่ทราบว่าผู้มีอำนาจมาบริหารประเทศหกปีแล้วทำไมไม่เห็นเหมือนที่หนูเห็นบ้าง
คือถ้าเกิดพูดถึงอาทิตย์ที่แล้วอาจจะไกลไปเขาอาจจะแบบวิ่งนี้อาจจะซ่อมไม่ค่ะ ดิฉันเพิ่งเดินมาเลยเพิ่งเดินมาจากตรงนั้นเลย ขาเนี่ยยุบลงไปครึ่งแข้งดีนะไม่แตกอะ ยุบลงไปครึ่งแข้งเพราะอะไรฟุตบาทยุบ
แล้วคือเนี่ยขนาดเราคนธรรมดาที่เอ่อ ร่างกายยังใช้ชีวิตได้มีสมรรถภาพ
ปกติเดินได้จับได้ทุกอย่างมีอวัยวะครบสามสิบสองยังเป็นขนาดนี้
ยัง ใช่แล้วพอพูดไปถึงสิทธิผู้พิการอย่างเงี้ยเขาจะมายังไงคืออยากให้ทุกคนสังเกตนะคะหนูอยากให้ทุกคนสังเกตนะตอนนี้ว่าในม็อบเนี่ยมีใครที่เข็นวีลแชร์มาไหม
ทำไมไม่มีงงบอกเขาไปสิ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะว่าสวัสดิการหรือว่าคือ สิ่งที่รัฐให้เรามามันไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขาคือคนพิการในโคราชอ่ะหรือคนพิการในประเทศไทยอ่ะมันมีเยอะมากๆแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นเขาได้ออกมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับพวกเราเลยทำไมมันทำไมทุกคนถึงไม่ได้สิทธิ์ออกมาใช้ชีวิตเท่ากันคือมันก็จริงทุกคนมีสิทธิ์ออกมาใช้ชีวิตเท่ากันแต่มันไม่สะดวกสำหรับเขาเขาไม่สามารถออกมาแล้วแบบเดินเหินได้เหมือนพวกเราหรือ คือทุกอย่างมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเขาสุดท้าย แต่คือเขาก็จ่ายภาษีเหมือนเราอ่ะหนูไม่เข้าใจว่า ทำไมรัฐไม่บริหารภาษีตรงเนี้ยให้ไป อยู่ที่ทุกคนให้แบบมันเข้าถึงทุกคนทำไมถึง ไม่บริษัทไม่บริหารภาษีตรงนี้อย่างมีคุณภาพนะคะ เบาๆ โอเค มีต่อ จดโพยมา นอกเหนือจากข้างล่างก็ยังมีข้างบน จดโพยมาเยอะมาก โอเค น่ะ อีกเรื่องหนึ่ง อันเนี้ยทุกคนต้องประสบ รถติด มีใครประสบบ้าง อ่ะ ยกมือหน่อย
โอ้โห
ทุกคน
ว้าว
รถติด อ่ะ อย่างเฉพาะอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนสี่โรงเรียนที่ติดกันตรงนั้นน่ะ รถติดมากๆในตอนเช้า ติด ก็คือ หนูเนี่ย หนูเนี่ยจะพูดอะไร
คือต้องเข้าใจว่าโรงเรียนที่แบบติดกันเป็นพืชๆตรงนั้นอาจจะเป็นแบบการวางผังเมืองที่ไม่ดีของ
ของโคราชของเทศบาลของเรา
เอ่อในอดีตในอดีตแบบอย่างนี้แต่ว่าทำไมในเมื่อรัฐบาลชุดนี้เขาเข้ามาแล้วทำไมเขาไม่พัฒนาให้ดีกว่านี้หรือเขามองเห็นพวกเราบ้างไหม
ในอดีต เขามองเห็นนักเรียนบ้างหรือเปล่า
หรือเขามองเห็นแค่ อ่าว่า
หรือเขามองเห็นแค่ภาษีของพวกเราเขามองเห็นพวกเราที่เป็นตัวเป็นคนมีหัวจิตหัวใจคอยจ่ายภาษีให้เขาบ้างไหมแล้วก็อ่าหนูพูดตรงนี้ไม่ต้องมีสลิมที่ไหนมาดิ้นว่าเอายังเด็กอะมึงจ่ายภาษีได้ยังไงหนูก็จ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณพี่รู้ไหมคะว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษีค่ะ
เข้าใจนะคะไม่ต้องมีใครมาดิ้นนะคะว่าเด็กขนาดนี้จ่ายภาษีได้ยังไงอ่ะ คืออ่ะกลับไปพูดเรื่องรถติด
โอเค
กลับไปพูดเรื่องรถติด
เราดึงง่ายขนาดนั้นโอเค
คือ เรื่องรถติดเนี่ยอ่ะพูดไปแล้วมันก็จะคอนเน็กกับปัญหาอื่นๆเช่นถ้าสมมติหนูอยากให้เราตั้งคำถามว่าถ้าสมมติเรามีขนส่งสาธารณะที่มันดีเนี่ยรถจะติดขนาดนี้ไหม แล้วทำไมรัฐไม่ทำให้ขนส่งสาธารณะมันดีอะไม่เข้าใจ หรือว่ารัฐดีแต่เอาภาษีของพวกเราไปซื้อเรือดำน้ำซื้อรถถัง
วาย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 
เสิร์ฟความต้องการของตัวเอง อ่า นะ
คือ อาจจะมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกหนูที่เป็นเด็ก ใช้คำว่าเด็กปะ
เยาวชน
เยาวชนอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราที่เป็นเยาวชนแล้วเขาอาจจะมีตั้งคำถามว่าเราออกมาเพื่ออะไร ตอบเขาไปลูก
เราออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงปัจจุบันที่เรามีอยู่และอนาคตที่เรากำลังจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ให้ดีขึ้นถ้าเราไม่ออกมาใครจะออกมา
นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมคะคุณน้องเขายังใส่คอซอง
ยังเป็นมอต้น
เขาใส่คอซองอยู่
ยังเป็นมอต้นก็ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วแล้วคือรัฐบาลที่โอ้อายุมากกว่าหนูไม่รู้กี่ปีเนี่ยไม่เห็นถึงปัญหาไม่คิดจะพัฒนาประเทศเราบ้างหรอ
อ่ะอาจจะตั้งคำถามว่ามอต้นพูดทำไม
มอต้นพูดเรื่องการเมืองทำไมทำไมการเมืองมันถึงมาถึงเด็กมอต้นเพราะประเทศมันแย่ไงคะประเทศมันแย่มากๆมันเดินทางมาถึงจุดที่แย่มากๆแล้ว
มันแย่ถึงขนาดให้เด็กมอต้นออกมาพูด มันแย่ขนาดให้เด็กนักเรียนมัธยมอย่างพวกเราออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อคอซองมัธยมต้นพูดถึงปัญหาการจราจรโครงสร้างพื้นฐานทำไมรัฐบาลไม่ใส่ใจไม่ดูแล เมื่อคอซองมัธยมต้นพูดถึงภาษีแวตที่หนูเสียเอาไปซื้อแต่อาวุธ เมื่อพวกเขาพูดถึง การไม่สนใจไม่ใส่ใจกับการบริหารบ้านเมืองทำให้อนาคตของพวกเขาต้องดูมืดมนอนการ วันนี้พวกเขาทนไม่ไหวแล้วออกมาทวงสิทธิเสรีภาพและอนาคตของพวกเขา โคราชจะไม่ทนเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ประเทศไทยมีอนาคตเพราะเยาวชนตื่นแล้ว ก่อนจบแอดมินเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ขอฝากบทกวีสั้นๆเอาไว้ให้ทุกคนว่า ไม่มีดอกเทวาบนฟ้านี้ ป่วยการหมายบารมีมายึดถือมีแต่ตัวมีแต่ตีนมีแต่มือ ที่จะลงที่จะรื้อที่จะทำ เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยสองมือและสองเท้า สองเท้าจะก้าวเดินออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของตัวเราเอง สองมือจะโบกสะบัดชูข้อเรียกร้องต่างๆให้เกิดขึ้น ประชาธิปไตยไม่เคยได้มาด้วยการร้องขอต้องต่อสู้เท่านั้น วันนี้เรื่องราวของเพื่อนเราที่เป็นไม้ขีดก้านแรกเป็นฟืนได้จุดประกายไฟไปทั่วประเทศ วันนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะส่งต่อประกายไฟนี้ให้สว่างไสวให้ทุกคนได้เห็นว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในประเทศนี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เมื่อคอซองโคราชออกมาไล่ไดโนเสาร์ แสบแซบเวอร์มันพะเยค่ะ เด็กๆก็เสียภาษีนะคะ แวดไงล่ะคะถ้าอย่างโง่ไม่ต้องมาดิ้นดิ้นดิ้นนะคะ เอาภาษีของหนูไปซื้อแต่อาวุธทำไมไม่มาแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานให้ดีกว่านี้รถติดมันเซ็งค่ะ ที่พวกหนูๆต้องออกมาเพราะบ้านเมืองมันแย่ไม่มีอนาคต จนมัธยมต้นอย่างหนูทนไม่ไหวกับอนาคตที่มันมืดมิดจนต้องออกมา ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งย้ำกดกระดิ่งกันนะครับ อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube เป็นภารกิจที่สำคัญของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยของประชาชนในช่วงนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้นานๆ สามารถสนับสนุนด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ